สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้ง Python ใน Windows 11 นะครับ ปัจจุบันนะครับผมทำการลงตัว Windows 11 เอาไว้นะครับ และต้องการติดตั้ง Python บน Windows นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือเราต้องเข้าบนหน้า WebSite ตัว python.org ก่อนนะครับสำหรับ Python เองอย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับ ก็คือ Python เป็น Programming Language นะครับ เป็นภาษาชนิดหนึ่งนะครับ ที่ปัจจุบันได้รับความนิยมมากนะครับ เอาไว้ทำการเขียนโปรแกรมไว้ต่างๆนะครับ ในการ integration ต่างๆ การเขียนโปรแกรมต่างๆ ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นยกตัวอย่างนะครับสำหรับ Fibonacci นะครับ การเรียงของตัวเลขประมาณอย่างนี้ หรือว่าทำอะไรเขียนต่างๆนะครับสำหรับ Python เองค่อนข้างทำได้หลายรูปแบบนะครับ ถามว่าวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งทำอย่างไรก็ไปที่ปุ่มในส่วนของเมนูดาวน์โหลด แล้วก็เลือกมาในส่วนของ Windows เพราะวันนี้เราจะทำการติดตั้งใน Windows ณวันที่ผมทำการอัดคลิปนะครับณปัจจุบันเอง Python ออกเวอร์ชัน3.11.4 นะครับ ออก release เป็นเวอร์ชันล่าสุดของเดือนที่แล้วนะครับ แต่ตัวที่ stable ที่สุดนะครับ จะเป็นเวอร์ชัน3.1012 นะครับ ตรงนี้เราให้สังเกตดู stable release นะครับ มันจะบอกว่าตัวไหนที่ stable คือเสถียรที่สุดนะครับ แต่ถ้าเป็น 3.11.4 นะครับ ก็คือเป็นเวอร์ชันที่อัปเดตขึ้นมาจากเวอร์ชัน3.10.12 นะครับ ในส่วนของ minor version ก็ไม่ได้เป็น major เนาะ ถ้าเป็น major อาจจะเป็นเวอร์ชัน4 อะไรประมาณอย่างนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาทำการดาวน์โหลดนะครับ ตัวเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ ในส่วนของ 3.11.4 นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็วิธีการดาวน์โหลดก็ไม่ยากเลย สังเกตว่าเพื่อนๆตอนนี้เป็น Windows เวอร์ชัน Windows กี่บิตนะครับมี32 บิต 64 บิต ส่วนมากก็จะใช้เป็นในส่วนของที่เป็น 64 บิต ผมก็เลือกดาวน์โหลดที่เป็นในส่วนของ Windows Installer นะครับ 64 บิต ทำการคลิกดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะรอประมาณสักแป๊บเดียวนะครับ เพราะไฟล์มัน 24 เมกเองนะครับ ในส่วนนี้ จากนั้นก็คลิกไฟล์ติดตั้งนะครับ ในส่วนของตรงนี้เองผมก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆทำการติดตั้งเป็นแบบนะครับ แบบ install now แต่ก่อนทำการติดตั้งนะครับ ให้แนะนำว่าให้กด add Python to path ด้วยก็คือมันจะไป add ใน environment ของตัว Windows นะครับ เพื่อนๆจะต้องไม่ต้องมาทำทีหลัง วิธีการติดตั้งก็ไม่ยากเลยก็เลือกด้านล่างก่อน จากนั้นก็ install now ด้านบนนะครับ กด yes นะครับ มันจะทำการนะครับในส่วนของตัวติดตั้งของตัว Python นะครับ ในส่วนนี้ขั้นตอนตอนที่เรารอ setup นะครับ เราลองมาเปิดนะครับ ในส่วนของ Google ดูนะครับ ว่าลองเช็คดูเวอร์ชันว่าเราดาวน์โหลดมาถูกต้องหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขอเข้า Google ดูก่อน ผมจำ command ไม่ได้ pip มันน่าจะเป็น pip นะครับ ขีด check version มั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับ เช็คเวอร์ชัน Python With command นะครับ โอเค เป็น Python นะครับ ในส่วนนี้ Python แล้วก็ลบเวอร์ชันอ่ะ ผม copy ไว้ก่อน ตรงนี้รอติดตั้งสักครู่นะครับ เมื่อทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะขึ้นว่า setup was successful นะครับ อันนี้ก็เป็นการติดตั้งเสร็จเรียบร้อย จากนั้นกด close นะครับ และหลังจากที่เราทำการติดตั้ง Python เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆทำการเปิดตัว command line นะครับ ก็พิมพ์ cmd แล้วก็คลิกเลือก command prompt นะครับ ขึ้นมาจากนั้นนะครับ พิมพ์คำว่า Python นะครับ เว้นวรรคนะครับ แล้วก็dash 2อันติดกันแล้วก็เวอร์ชันนะครับ เพื่อทำการเช็คเวอร์ชันว่าตอนนี้เราติดตั้ง Python เวอร์ชันอะไรนะครับ ก็คือเป็น Python 3.11.4 ก็คือเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ในส่วนของตัวที่เราทำการดาวน์โหลดลงมานะครับ ก็คือตัวนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จากนั้นเพื่อนๆก็สามารถพวกทำแพ็กเกจต่างๆ ได้โดยใช้command ต่างๆของ Python ได้นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการติดตั้ง Python บนตัว Windows 11 นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ